บอกว่าถ้าให้วันเดือนปีเกิดแล้วจะไปดูได้ไหม ทักหลังบ้านแต่ต้องเจาะลึกมีค่าใช้จ่ายถึงจะดูให้แล้วต้องมีเวลาด้วย ถ้าไม่มีเวลาให้เวลาไม่ได้ ให้เวลาไม่ได้หรือไม่รู้เวลามีขั้นตอนที่เช็คได้ว่าเวลาคืออันไหน แต่ ถ้าไม่ให้เวลาดูไม่ได้ก็ไม่ต้องดูครับ เสียเวลาผมเสียเวลาคุณไม่ให้เวลาก็ไม่ต้องดู นึกออกปะ การดูมันเป็นการที่สามารถเช็คอะไรได้เยอะแยะที่หมอดูมองไม่เห็นนะ เออผมไม่จำเป็นต้องมาทำ เขาเรียกว่าอะไรวะ ถ้าบางคนบอกว่าได้เวลาเกิดไปแล้วเอาไปทำของเอ้ยหมอดูคนที่มัน ไม่มีอะไรนะ ถ้ามันเอาไปใช้แบบไม่มีจรรยาบรรณแบบนั้นก็ อย่าไปอย่าไปดูมันเลยนึกออกปะ หรือถ้าแม่งให้ไม่ได้ คุณไม่อยากดู ก็ไม่ต้องมาดูคลิปที่มันเกี่ยวกับหมอดูครับง่ายสุดแต่ถ้าอยากรู้ว่าตัวเองมีปัญหาอะไรจริงๆแล้วเพราะอะไรจุดไหนบ้างอ่ะก็เจาะลึกมีแค่นี้อยากจะแก้ผมก็แก้ให้ พอดูเสร็จสมมติปัญหามีจุดหนึ่งจุดสองจุดสามจุดสี่ ก็แก้อ่ะจุดสี่ไม่มีปัญหาก็ไม่ต้องแก้มัน หนึ่ง สอง สามต้องมีปัญหาต้องแก้อยากแก้จุดไหนอ่ะก็แก้ดิ มีแค่นี้เหมือนหมอวินิจฉัยโรคถ้าหมอวินิจฉัยโรคให้คุณถูกคุณก็ หายเร็วถูกไหมถ้าหมอวินิจฉัยโรคคุณยังไม่ได้เลย เห็นแต่ว่าเอ้ยคุณแม่งตัวร้อน เป็นไข้ แต่ไม่รู้ว่าเบื้องลึกแล้วโรคนั้นน่ะ เกิดจากอะไรอ่ะ เรื่องออกป่ะเขาจะแก้ให้คุณหายอ่ะมันก็ไม่หายอยู่ดีถูกป่ะ สมมุติว่าหมอดูบอกว่าอ่ะ อ่าหมอบอกว่าคุณตัวร้อนคุณเป็นอย่างนี้แต่ต้นตอยังไม่เจาะเข้าไป แล้วให้ยาแก้ตัวร้อนมาให้มันหายไข้ คิดว่าแค่นั้นมันจบไหมมันก็ไม่หายใช่ป่ะแม่งก็รักษาปลายเหตุอยู่ดีหมอก็เฮงซวยอยู่ดีนึกออกป่ะ อารมณ์เดียวกันหมอดู ก็เหมือนกันทรงเดียวกันครับถ้ามันดูดูได้ จริงก็ควรจะแก้ได้แต่ถ้ามันดูไม่ได้มันก็แก้ไม่ได้ตั้งแต่ต้นแล้วเพราะมันวินิจฉัยโรคผิด เป็นอย่างนี้ทุกวงการ คุณจะสร้างตึกคุณก็ต้องหาอะไรที่มัน เฮ้ยคนนี้แม่งโปรด้านนี้นึกออกไหม วินิจฉัยถูกว่าอ่าดินตรงนี้มันนุ่มเท่าไหร่แข็งเท่าไหร่ต้องใช้เหล็กเท่าไหร่ปูนเท่าไหร่สเปคปูนเป็นยังไงแล้วขึ้นตึกได้กี่ชั้นมันก็ต้องเจาะลึกอยู่ดี ทุกทุกอาชีพทุกวงการมันต้องเจาะครับ มันไปหาไอ้พวกโซซัวคุณก็จะได้แบบ สมมุติไปสร้างตึกจ้างช่างมามั่วๆมึงก็ได้ช่างมั่วอะไรประมาณเนี้ยอารมณ์เดียวกันนึกออกไหม เป็นเหมือนกันทุกวงการเพราะฉะนั้นจำไว้ใครชอบฝากกดติดตามกดใจกดไลค์กดแชร์กด repost แล้วก็ อะไรกว่า ดูท้ายคลิปจะมีบอกว่าผมใช้อะไรบ้างศาสตร์ผมใช้อะไรกี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ศาสตร์อื่นเป็นยังไงไอ้พวกทำการตลาดมันเป็นยังไง โอเคนะครับ ขอบคุณครับ
แล้วก็ฝากไว้อย่างหนึ่ง ถ้าใครอยากรู้ว่าศาสตร์ผม เน้นอะไรเป็นหลัก ศาสตร์ผมเน้นลัคนา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ราศีมีแค่ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น เพราะฉะนั้นตัวเลขตัวอักษรในมุมศาสตร์ของผม มันถูกพลิกแพลงมาจากโหราศาสตร์ ซึ่งโหราศาสตร์มันเป็นศาสตร์โบราณ มันก็ต้องมีการอัปเดตบ้าง ถ้าคุณยังไปงมอยู่ในกะลาที่เป็นโหราศาสตร์เดิมๆ มันไม่พัฒนา คุณก็ จะติดแงกอยู่อย่างนั้นแหละ แล้วก็ไปเชื่อหมอดู นึกออกปะ เพราะฉะนั้นผมไม่ใช่หมอดู ผมมีหน้าที่เห็นปุ๊บตรงไหนมันผิดก็แก้ครับ ใครอยากแก้ก็ทักหลังบ้าน สุดท้ายใครมีปัญหาอยากจะเช็คทักหลังบ้านครับ ทักหลังบ้านทำยังไง กดรูปโปรไฟล์ครับ กดที่ Message ครับ ส่งข้อความ แล้วก็คุณก็ทักมาหลังบ้าน ผมก็จะมีรายละเอียด ถ้าคุณต้องการเช็คส่วนตัวก็ทักมา ส่วนใครถ้าเช็คฟรี ส่วนใหญ่ช่วงนี้ไม่ได้เช็คฟรีแล้ว เพราะฉะนั้น คุณพลาดไปปีหนึ่งแล้ว ผมให้เวลาเช็คฟรีอยู่ประมาณปีแรกๆอ่ะ อันนี้ก็เข้าปีที่สามแล้ว เพราะฉะนั้น มีค่าครูหมดนะครับ ค่าครูเอาไปทำอะไร ทำบุญบ้าง แก้กรรมตัวเองที่ไปยุ่งกับกรรมพวกคุณมาบ้างหรืออะไรอย่างเงี้ย สุดท้ายก็ทักส่วนตัว ถ้าเช็ค เช็คเจาะลึก เช็คอะไรบ้าง เช็ค ชื่อ เลขบ้าน เบอร์โทร ทุกอย่างที่มีตัวเลขตัวหนังสือเกี่ยวข้อง จะเช็คเพื่อนคุณก็ได้ คนไหนแม่งยอมเป็นคนที่หักหลังคุณ คนไหน มีปัญหาทำให้คุณมีปัญหาเรื่องเงินตลอด คนไหน มีสิทธิ์ทำให้ เขาเรียกนะ ได้ไม่ได้เงินคืน พวกเนี้ยเช็คได้หมดเลยหลังบ้าน มันเห็นตั้งแต่ชื่อ จากมุมคุณสะท้อนไป ชื่อพวกคนที่เข้ามาแล้วว่าพวกนี้มาโกงพยายามโกงคุณไหม หรืออะไรพวกเนี้ย เพราะฉะนั้น การเช็คหลังบ้านมีประโยชน์แบบนั้นทำให้คุณสามารถระวังได้ว่าคุณต้องระวังอะไร อารมณ์ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าใครชอบฝากกดติดตามกดหัวใจกดไลค์กดแชร์กด repost ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ แล้วก็ฝากไว้อย่างหนึ่ง ถ้าใครอยากรู้ว่าศาสตร์ผม เน้นอะไรเป็นหลัก ศาสตร์ผมเน้นลัคนา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ราศีมีแค่ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น เพราะฉะนั้นตัวเลขตัวอักษรในมุมศาสตร์ของผม มันถูกพลิกแพลงมาจากโหราศาสตร์ ซึ่งโหราศาสตร์มันเป็นศาสตร์โบราณ มันก็ต้องมีการอัปเดตบ้าง ถ้าคุณยังไปงมอยู่ในกะลาที่เป็นโหราศาสตร์เดิมๆ มันไม่พัฒนา คุณก็ จะติดแงกอยู่อย่างนั้นแหละ แล้วก็ไปเชื่อหมอดู นึกออกปะ เพราะฉะนั้นผมไม่ใช่หมอดู ผมมีหน้าที่เห็นปุ๊บตรงไหนมันผิดก็แก้ครับ ใครอยากแก้ก็ทักหลังบ้าน สุดท้ายใครมีปัญหาอยากจะเช็คทักหลังบ้านครับ ทักหลังบ้านทำยังไง กดรูปโปรไฟล์ครับ กดที่ Message ครับ ส่งข้อความ แล้วก็คุณก็ทักมาหลังบ้าน ผมก็จะมีรายละเอียด ถ้าคุณต้องการเช็คส่วนตัวก็ทักมา ส่วนใครถ้าเช็คฟรี ส่วนใหญ่ช่วงนี้ไม่ได้เช็คฟรีแล้ว เพราะฉะนั้นคุณพลาดไปปีหนึ่งแล้ว ผมให้เวลาเช็คฟรีอยู่ประมาณปีแรกๆอ่ะ อันนี้ก็เข้าปีที่สามแล้ว เพราะฉะนั้นมีค่าครูหมดนะครับ ค่าครูเอาไปทำอะไร ทำบุญบ้าง แก้กรรมตัวเองที่ไปยุ่งกับกรรมพวกคุณมาบ้างหรืออะไรเงี้ย สุดท้ายก็ทักส่วนตัว ถ้าเช็ค เช็คเจาะลึก เช็คอะไรบ้าง เช็คชื่อ เลขบ้าน เบอร์โทร ทุกอย่างที่มีตัวเลขตัวหนังสือเกี่ยวข้อง จะเช็คเพื่อนคุณก็ได้ คนไหนแม่งยอมเป็นคนที่หักหลังคุณ คนไหนมีปัญหาทำให้คุณมีปัญหาเรื่องเงินตลอด คนไหนมีสิทธิ์ทำให้เขาเรียกนะ ได้ไม่ได้เงินคืน พวกเนี้ยเช็คได้หมดเลยหลังบ้าน มันเห็นตั้งแต่ชื่อจากมุมคุณสะท้อนไปชื่อพวกคนที่เข้ามาแล้วว่าพวกนี้มาโกงพยายามโกงคุณไหม หรืออะไรพวกเนี้ย เพราะฉะนั้นการเช็คหลังบ้านมีประโยชน์แบบนั้นทำให้คุณสามารถระวังได้ว่าคุณต้องระวังอะไร อารมณ์ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าใครชอบฝากกดติดตามกดหัวใจกดไลค์กดแชร์กด repost ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ